มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ ปลัดเกษตรเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร นายวิณโรจน์ ทรัพย์ส่งสุข ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่โดยได้สักการะที่ห้องพระอาคาร1ชั้น4ศาลพระภูมิชัยมงคลท้าวเวสสุวรรณศาลตายายองค์พระพิรุณทรงนาคหน้าอาคาร1และห้องพิพิธภัณฑ์นอกจากนี้ยังถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ณบริเวณด้านหน้าอาคาร1กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าตนมีความตั้งใจที่จะนำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนโยบายของรัฐบาลมาขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมทั้งในด้านของการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำปัญหาหนุ่มการเฝ้าระวังการบรรเทาผลกระทบจากอุทกภัยรวมถึงมาตรการเยียวยาต่างๆและนโยบายอื่นๆทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะทำงานแบบบูรณาการเป็นทีมโดยประสานความร่วมมือกับผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่และบุคลากรทุกภาคส่วนเพื่อเสริมสร้างศักยภาพและประสิทธิภาพการทำงานให้สามารถดูแลพี่น้องประชาชนและเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นเพื่อให้เกิดความมั่นคงทางภาคเกษตรและของประเทศต่อไป จบข่าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข่าว